ถูกไหม บนล่างครับงวดนี้ ปู่ให้อีกแล้ว เสียดายสามตัวศูนย์สามสองบอกแล้วนะครับบอกแล้วนะเมื่อเช้าคนดูพันหกว่าถ้าเลขปู่เน้นศูนย์สามกับสามสอง เฮ้ยขนลุกซู่เลยครับ เจ็ดเก้ามาจริงๆ โอ้ยขนลุก บอกแล้วเสียวสันหลังไม่แตกสามตัวแต่ว่าวันนี้ เฮ้ยทำได้อีกแล้วบนล่างครับสายด่วนเจ็ดเก้าตัวเน้นๆเลยเก้ามีเก้ามาจริงๆแล้วเลขปู่อ่ะโอ้โหออกหกศูนย์สามถ้าออกถ้าออกสองศูนย์สามนะบันเทิงบอกเลย แล้วบอกแล้วเนี่ยนั่งไลฟ์สดตรงเนี้ยครับเนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยเมื่อเช้าบอกแล้วขนลุกขนลุกขึ้นหลังเลยนี่ขนลุกขึ้นหลังยังไม่หายเลยครับ โอ้ยดีใจครับดีใจดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ <coughs> งวดหน้าเลขปิงปองอั้นอีก แน่นอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูปู่ บอกปู่ว่า ถ้างวดนี้เลขเข้าในชุดนะจะเอานางรำมาลำให้ห้าคน เฮ้ยได้เอามาลำให้เพื่อนอีหลี กลับจากลาวว่านี่ บอกเพื่อนนะไปบอกเพื่อนตอน เมื่อวานนี่ โอ้ยเพื่อนให้อีหลีวะ ฮักฮักเพื่อนแท้ โอ้แต่ว่าเลขอีหยังบ่พูดคือกันหกศูนย์สามพะนะ แต่ว่าโอ้เพิ่นให้อีหลีว่าคนลูกแขงตัวนี้นะไหนไผถึงเนี่ย ไผถึงเนี่ยไผถึงเนี่ยบนล่างเลยครับสายด่วนสายด่วนให้เจ็ดเก้าให้ห้าเจ็ดแล้วก็ให้เก้าห้าแต่ว่า ไปเน้นผิดตัวครับแต่ว่าเจ็ดเก้ามามาจริงๆเจ็ดเก้าห้า เฮ้ย นี่นี่พามาดูปู่นี่ เฮ็ดได้แล้วเด้อปู่นางรำหาคนนะสัญญาแล้วตามสัญญาเด้อ คนลูกแหงไหมแม่จ๋าผมคนลูกแหงตอนนี้นะ คนลูกคิงคนคิงขึ้นหลังเลยแหม นี่อย่าบอกว่าไม่เห็นเด้เลขผมหนักแล้วผมถูกลอตเตอรี่ด้วยแม่ผมถูกลอตเตอรี่เก้าศูนย์ศูนย์นะห้าใบ หูยเพิ่นให้อีหลีนี่เห็นบ่ นี่ เพิ่นให้อีหลีนี่ คอยดูนะรอบหน้าเลขเราอั้นแน่นอน ใครถูกวันนี้ดีใจด้วยนะนี่ศูนย์สามสองแล้วผมย้ำนะไปอยู่ไปดูไลฟ์สดได้เลยไปย้อนคลิปได้เลยว่าผมว่าย้ำว่าถ้ามาวันเนี้ยเน้นศูนย์สามแล้วก็สามสองนะครับอยู่ที่ดวงใครดวงมันเพราะผมบอกแล้วว่า ศูนย์สามน่ะมันเป็นเห็นไหมมันมาจริงๆไม่ได้ไม่ได้มาแม่นหลังหวยออกนะครับศูนย์สามน่ะมันเป็นเห็นไหม มันเป็นเดือนที่ผมเกิด ผมถือหลายอยู่ผมแล้วแล้วเดือนนี้เดือนเกิดจริงๆขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณคนที่ตามด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดังระดับ จังหวัดก็ตามผมรังระดับหมู่บ้านพอนะครับแต่ว่างวดนี้ผมให้ทุกคนได้โชคสองผมให้ทุกคนได้โชคบนล่างนะครับถึงแม้มันจะไม่แตกสามตัวนะครับเพราะผมบอกแม่แม่แล้วผมบอกพี่ๆผมบอกแม่แม่แล้วเด้อว่าผมเกิดวันที่สิบสามเดือนวันเดือนสามผมบอกแล้วว่าขอเป็นของขวัญวันเกิด แล้วแล้วแล้วผมจับปิงปองนี่ผมบอกแม่แล้วว่าผมจับปิงปองนี่ผมจับตอนวันวิสาขเป็นบ่แมนวันมาฆบูชา ผมมานั่งสมาธิผมมาสวดมนต์สองชั่วโมงแล้วผมก็จับเลขปิงปองได้ศูนย์สามสอง แล้วผมยังบอกเลยว่าเน้นนะเน้นเด้อเน้นไปซื้อนั่นเน้นศูนย์สาม ศูนย์สามกับสามสองแล้วก็มาอีหลีนะเห็นบ่ โอ้ยเพิ่นให้อีหลี สายด่วนก็เข้าครับนี่นี่ผมถูก ผมถูกเลขหน้าผมถูกเลขเนี่ยใบหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าเนี่ยผมถูกหนึ่งใบแล้วผมก็แล้วถามว่าเก้าศูนย์ศูนย์ผมไปเอามาจากไหนเก้าศูนย์ศูนย์นะผมเห็นรหัสไปรษณีย์มันออกเก้าศูนย์ศูนย์ผมก็เลยดักผมก็เลยซื้อแบบว่าซื้อแบบขำๆนะผมก็เลยถือถืออีกห้าใบนะ เออ ผมบอกเพื่อนแล้วว่าคันคันเลขเข้าไม่ไม่แตกสามตัวหรือเข้าบนเข้าล่างนะนางรำห้าคน เอาไม้เพื่อนที่ เฮ้ยงวดหน้างวดหน้านะคอยดูนะเลขปิงปองปู่นะโดนอีกนี่เห็นไหมรอบรอบนี้แตกสามโตเห็นบ่ห้าเก้าสามพอมางวดนี้ครับนี่ พอมางวดนี้นี่ นี่ ศูนย์สามสองนี่เห็นบ่ ผมบอกแล้วนะเน้นศูนย์สามกับสามสองแต่ถ้าถ้าไผ่บ่มักนี่ก็บ่ซื้อ เออถ้าไผ่บ่มักก็บ่ซื้อเพราะว่าแต่ว่าในสุดบ่เข้าแต่ว่าสายด่วนนี่สายด่วนนี่ สายแล้วออมสินก็เข้าครับเห็นไหมวันนี้ออมสินก็มาห้าบนห้าล่างแต่ว่าออมสินห้าปีบ่มีแล้วนี่สายด่วนนี่นี่นี่เห็นบ่ เจ็ดเก้านี่ นี่ โดดๆเลยครับเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดแต่ว่าผมเน้นผิดตัว ร่วมบุญนางรำครับ อ๋อแม่แม่พี่พี่จะร่วมบุญกับนางรำ ได้พี่ทักแชทมาก็ได้ทักแชทนะเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งเลขบัญชีให้ เฮ้ย ผมว่าแล้วอันนี้บ่ได้อีหยังนะผมว่าแล้วบ่มีผมว่าแล้วสัญจรนะบ่มีแปดดอกบ่มีอีหลี ห้าก็ไม่มาแต่ว่าเก้ามาจริงเก้านี่แรงจริงๆ ผมว่าแล้วมันสิออกตัวเดิมบ่ผมก็เลยดักมันไว้นะผมก็เลยดักมันไว้เพราะผมว่าผมชอบเจ็ดห้าเก้านี่เห็นไหมเจ็ดห้าเก้านี่มันไปออกข้างหน้ามันไปออกลอตเตอรี่เก้าเจ็ดห้ามันไปออกลอตเตอรี่เก้าเจ็ดห้าแล้ว แล้วทีนี้ผมว่าเฮ้ยเพราะว่าผมจำได้ไหมที่ไปลาวนะมันแตกสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็มาออก เก้าเจ็ดเก้าเออมันออกเก้าเจ็ดเก้าผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยสัญจรนี่มันสัญจรนะมันมันชอบมันมาเลขเก้าไงแล้วทีเนี้ย ผมก็เลยว่าบ่แม่นมันสิออกตัวเดิมบ่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะผมก็เลยเอามาใส่ไว้เห็นไหมเพราะว่าผมตัดมาจากตรงนี้เลยผมตัดมาหางเดียวเห็นไหม นี่เจ็ดห้าเก้านี่เจ็ดนี่ผมก็ดักผมก็เอามาจากตรงนี้ ส่วนเลขปิงปองนะผมจับตั้งก็คือวันที่ ห้อนยี่สิบสี่ ก็คือวันนั้นวันวันมาฆบูชา มีคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะหาคลิปก่อน ตอนหวยออกมาโอ้ แบบนึกว่าสิแตกสามโตแล้วนะ นี่นี่นี่เลขปิงปองที่ผมจับมา เมื่อนั้น นี่ที่ผมจับที่ผมล่วงขึ้นมา เห็นบ่ นี่นี่นี่มือมือวันที่มือวันที่ยี่สิบสี่เลยที่ผมจับขึ้นมา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้ง ตรงนี้มันมันอันนั้น ใครอยากมากราบไหว้มาไหว้ได้นะครับ สองงวดแล้วนะครับ ปู่นิลการนะครับ ปู่นิลการไม่อีกสองงวดแล้วนะครับไม่ดังระดับ ไม่ไม่ไม่ขอดังระดับ จังหวัดนะครับขอดังระดับ หมู่บ้านพอนะครับสองงวดแล้วนะครับ เออขอ นี่สิได้เบิ้ง เห็นบ่ นี่ผมกำลังล่วงอยู่แล้วผมกันเอามาใส่แป๊บนึงเด้อ นี่ปิงปองนะเห็นบ่ ศูนย์สามสองนะที่ผมจับได้มือนั้น เออ ศูนย์สามสองนี่เต็มเต็ม ผมบ่มักคือการศูนย์สามนะแต่ว่าผมผมมั่นใจว่าปู้สิไหเพราะว่าผมว่าผมผมผมว่าแล้วมันมอผมว่าแล้วว่า เห็นไหมออกสองรอบหน้าเราต้องตามหนึ่งเก้านะใครดูใครยังดูไลฟ์สดอยู่รอบหน้าเราต้องตามหนึ่งเก้าแล้วก็ เราต้องตามหนึ่งเก้าแล้วเราต้องตามสามสองนะเพราะหลายเก้านะเพราะว่าเห็นไหมผมเกิดวันที่สิบเก้าเดือนสาม หนึ่งเก้าศูนย์สามสองห้าสามสี่สี่สามสามสี่ออกไปแล้วศูนย์สามนี่ออกแล้วเหลือเหลือวันเกิดก็คือหนึ่งเก้างวดหน้านี่ต้องตามหนึ่งเก้าแล้วก็ตามสามสองสามสาม ไม่แน่ครับเพราะว่าตอนนี้ไหลสามเห็นบ่สามมา โอเคนะขอให้ปังๆเด้อจริงๆเด้อมันๆใครได้โชคใครอยากร่วมบุญกับนางรำก็ทักแชทก็ได้ครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วว่าแตกสามตัวก็บ่เป็นอย่างก็คือแตกก็คือบนล่างก็คือ เอาซ้ำนี่ละ เพราะว่ารับปากเพื่อนแล้วว่าเซียวนางรำมาเราไม่ถวายเพื่อนนะ หาคน ห้าคน เว้ากับเพื่อนนะคันบ่แตกคันคันบ่แตกคันมันมันบ่บ่เข่ามันเข้าแค่มันถ้าเกิดว่ามันเข้าแค่รูดอะไรแบบนี้ก็เอามาสองแต่มือนี่ มันบ่แตกสามตัวแต่ว่ามันเข้ามันเข้าในชุดมันเข้าเลขสายดวงไส้ด่วนเลขปิงปองนะบอกเพื่อนแล้วเสียวนางลามาถวายเพื่อนหาคน แล้วงวดหน้านะลาวรอก่อนครับผมมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้ลาวอ่ะลาวรอก่อนเพราะว่าผมยังรอผมไลฟ์นู่นละทุ่มหนึ่งบ่ไม่เออทุ่มหนึ่งนั่นแหละ โอเคนะขอให้โชคดีขอให้เฮงๆนะสี่โมงแล้วสวัสดีครับ